ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ยิ่งทำมากกว่าประชาชนนะครับ ต้องชี้แจงว่าทำอะไรไปทำอะไรที่ไหนเพื่อระงับนะครับ ต้นตอไม่ให้เผยแพร่ โควิดต่อไป
สิระ เจนจาคะ นำกรรมาธิการกฎหมายจ่อเรียกรัฐมนตรีติดโควิดแจ้งไทม์ไลน์ก่อนติดเชื้อถ้าไม่ชี้แจงผิดกฎหมายพร้อมเรียกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งตำรวจและสาธารณสุขชี้แจงกรณีปล่อยสถานบันเทิงเปิดเกินเวลาและมีใบอนุญาตหรือไม่นายสิระ เจนจาคะ สสกรุงเทพมหานครพรรคพลังประชารัฐในฐานะประธานกรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรพร้อมด้วยคณะกรรมาธิการแถลงกรณีที่มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า จากสถานบันเทิงย่านทองหล่อว่ากรรมาธิการเตรียมเชิญผู้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่สาธารณสุขตำรวจเจ้าหน้าที่สำนักงานเขตผู้ประกอบการและรัฐมนตรีที่ปรากฏตามข่าวมาชี้แจงต่อกรรมาธิการเนื่องจากหลายประเด็นที่สังคมสงสัยเช่นสถานบันเทิงดังกล่าวเปิดเกินเวลาหรือไม่ส่วนรัฐมนตรีที่เป็นข่าวต้องตอบสังคมว่าท่านไปเที่ยวผับเที่ยวเล้าจริงหรือไม่และท่านไปไหนมาบางท่านต้องชี้แจงไทม์ไลน์เพราะหากไม่ชี้แจงจะถือว่าผิดกฎหมาย
ถึงไม่ได้รับใบอนุญาตและเปิด ได้อย่างไรนะครับ แล้วก็เห็นได้ตามข่าวนะครับ ว่าเปิดถึงตีสาม นะครับ อันนี้ตามข่าวนะครับ ก็ต้องรีบมาสอบถามว่าถ้าเป็นเป็นจริงเนี่ยเจ้าที่ตำรวจเนี่ยผู้เกี่ยวข้องผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยปล่อยให้สถานบันเทิงนะครับ เปิดถึงตีสามได้อย่างไรนะครับ แล้วก็จะตรวจสอบใบอนุญาตด้วยนะครับ และสิ่งที่เราจะทำคือเราจะปรับปรุงแก้ไขพรบสถานบันเทิงซึ่งล้าสมัยและไม่ไม่ไม่ทันสมัยนะครับ แล้วเราก็จะให้เป็นผลประโยชน์ของเยาวชนและของประเทศนะครับ ที่ที่เอ่อที่เห็นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นประชาชนเนี่ย ธรรมดานะครับ รู้ว่าติดโควิดเนี่ย ก็ต้องไป ชี้แจงไทม์ไลน์นะครับ แล้ว ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ยิ่งทำมากกว่าประชาชนนะครับ ต้องชี้แจงว่าทำอะไรไปทำอะไรที่ไหนเพื่อระงับนะครับ ต้นตอไม่ให้เผยแพร่ โควิดต่อไปนะครับ
สำหรับนายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมซึ่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์ล่าสุดยอมรับว่าผลการตรวจเชื้อโควิดออกมาเป็นบวกซึ่งต้องรักษาตามขั้นตอนตามกระบวนการที่แพทย์แนะนำ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ